สวัสดีครับผมนายเคียวโฮเคเฮโรโฮครับเปยยังซอยและกุ้งไอ้ชื่อชาเฮอครับวันนี้ผมจะมาทำ Q&A พี่เคียวมีคนใหม่หรือยังคะ ไม่มีครับ เวลายอดวิวหรือยอดไลค์ตกพี่เคียวท้อบ้างไหม แล้วเคยคิดจะถอยจากการทำงานในวงการ YouTube ไหม อืม ท้อนะ ท้อทุกครั้งเลยเพราะว่าพี่เคียวเนี่ยเป็นคนที่ยอดวิวขึ้นก็ขึ้นเยอะตกก็ตกเยอะขึ้นตกขึ้นตกเหมือนตุ๊กตาล้มลุกท้อแต่ไม่เคยถอยคิดว่าอยากจะถอยจากการทำ YouTube หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะครับผม ยิ่งโตยิ่งคิดเยอะขึ้นนะครับ อาจจะ ฝันหวานน้อยลงเนาะ แต่ก็สู้ต่อไปนะครับระหว่างที่พี่ทำช่อง YouTube รู้สึกเหนื่อยล้าไหมหมดอารมณ์แล้วดึงตัวเองให้สู้ต่อยังไง มีเทคนิคอะไรให้ช่องตัวเองดังไหมคะเทคนิคก็คือศึกษาครับศึกษาเยอะๆศึกษาจากยูทูบเบอร์ที่ดังๆศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้แต่ไม่ใช่ว่าก๊อปนะแล้วก็เราปิ๊งไอเดียอะไรเนี่ยต้องทำเลยไม่ใช่ว่าปิ๊งปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวค่อยทำ พรุ่งนี้ก็ได้มะรืนก็ได้สุดท้ายไม่ได้ทำครับแล้วทุกอย่างมันก็จะหายไปพี่เคียวเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่อายุเท่าไหร่และตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ เริ่มทำตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีครับตอนนั้นอยู่ม ห้า แล้วก็ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วพี่เคียวชอบใครใน บี เอ็น เค ครับผมชอบเชอปรางครับคนอื่นๆก็มีชอบมีปลื้มมีตามกดไลค์อยู่หลายคนนะครับผมจริงๆแล้วก็ชอบทุกคนแหละผู้หญิงทุกคนมีความสวยมีความน่ารักเป็นของตัวเองและทุกคนเก่งมากครับสู้ต่อไปครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ครับทำไมพี่เคียวถึงไม่ใส่หน้ากากเหมือนเมื่อก่อน ร้อนครับเลยถอด นั่นแหละครับแค่เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากลองทำคลิปเปิดหน้าดูนะครับผมสีหน้ามันสื่ออารมณ์ได้มากกว่าในหน้ากากใส่ไปแล้วติดปัญหาเยอะเสียงอู้อี้ยัดไมค์เข้าไปก็ยังอู้อี้เหมือนเดิมแถมร้อนอีกต่างหากระหว่างทำคลิปเนี่ยเบลอมากเราเลยรู้สึกว่าถอดไปเถอะถอดดีกว่าหน้ากากเป็น character ครับผมแต่พอผมเปิดหน้าคนชอบผมตอนเปิดหน้ามากกว่าคิดถูกแล้วล่ะครับที่เปิดหน้าครับผม อีกหน่อยเปิดอย่างอื่นนะครับ เปิดอะไรเปิดใจเปิดใจคุยกันถ้าโลกกำลังจะแตกพี่เคียวจะแบกอะไรไปคะแบกสังขารตัวเองให้ไหวก่อน <laughs> ไม่งั้นก็แบกคนอื่นไปไม่ได้นะครับผมโอเคหรือน้องเอาจริงจังผมก็คงแบกคนที่เรารักไปครับอาจจะไม่ได้แบกในรูปแบบนั้นอาจจะแบบจูงมือกันไปแล้วก็ลุยไปด้วยกันแล้วก็เลือกของสำคัญในชีวิตสัก หนึ่งถึงสอง อย่างไปอย่าลืมของกินด้วยนะครับผมพี่จะทำคลิปต่อ LEGO อีกไหมครับผมอยากดูมากคือพี่เนี่ยรักและชอบในการสะสม LEGO นะครับแต่มันติดอยู่ที่ปัญหาเดียวนะครับผมคือ ไม่มีตังค์แล้วนะครับ พี่เคียวเรียนม.ปลายหรือเปล่าคะ ถ้าเรียนแล้วเรียนสายวิทย์คณิตหรือสายศิลป์คะ พี่เคียวจบศิลป์ภาษาญี่ปุ่นมานะครับ私はเคียวですどうぞよろしくお願いしますคือเรียนญี่ปุ่นมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ไม่ได้ต่อยอดอะไร มันเลยทำให้หลงลืมไปหลายสิ่งหลายอย่างเลย ในตอนนั้นเนี่ยผมเลือกเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าเราชอบการ์ตูนญี่ปุ่น อยากรู้ภาษา แล้วก็เราก็ได้ทำตามฝันด้วยการเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น เราได้ไปในจุดที่แบบมันเคยอยู่ในอนิเมะเคยอยู่ในหนังทุกๆสิ่งที่เราเคยชอบที่เป็นตัวตนของเรา วันนี้เราทำฝันของตัวเองได้สำเร็จแล้วนะครับ พี่เคียวชอบตัวละครไหนในแฮร์รี่พอตเตอร์มากที่สุดครับ เอา สาม ตัวละครที่ชอบที่สุดเลยนะแฮร์รี่พอตเตอร์อัลบัสดัมเบิลดอร์แล้วก็เซเวรัสสเนปครับผม ผมชอบมากเลยเซเวรัสสเนปเนี่ยเป็นตัวละครที่เสียสละมากที่สุด รักแฮร์รี่มากที่สุดแล้วอารันริกแมนเนี่ยเขาได้ทิ้งผลงานดีๆของเขาไว้ในชื่อของตัวละครเซเวรัสสเนปเรารู้สึกอินกับบทของตัวละครนี้ที่ เจ เค Rowling เขียนมาครับ ส่วนดัมเบิลดอร์เนี่ยเราชอบที่ว่าเขาเป็นพ่อมดที่น่านับถือ เป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคครับ ส่วนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เพราะเป็นตัวเอกเราติดตามเขามาตั้งแต่เล็กยันโต แฮร์รี่ไม่ใช่เด็กที่เก่งกาจแต่เขากล้าที่จะต่อสู้ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าแห่งศาสตร์มืดอย่างวอลเดอมอร์พี่เคียวชอบ Star Wars ภาคไหนมากที่สุดครับ ผมขอตอบ สอง ภาคแล้วกันนะครับ ผมชอบภาค Return of the Jedi หรือ Star Wars ภาค หก นั่นเองครับ ส่วนอีกภาคหนึ่งที่ผมจะเลือกก็คือ Star Wars The Last Jedi นะครับ พี่เคียวได้แรงบันดาลใจทำช่องจากใครครับ ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคลิปหลายๆ ความตั้งใจที่เกิดขึ้นเกิดได้เพราะว่าพี่แป้งซีบิงและพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ผมชอบความขยันของพี่แป้ง ความขยันของพี่แป้งเนี่ยทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราอยากขยันให้ได้แบบพี่เขา ส่วนพี่เอกเนี่ยผมรู้สึกว่าทัศนคติและความตลกการทำคลิปที่ทำให้คนดูอินตามได้เนี่ยเหมือนการดูหนัง แล้วผมชอบอ่ะผมอยากถ่ายทอดให้ได้แบบนั้น แต่ว่า way ของเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเราอยากถ่ายทอดความตลกเข้าสู่เกมผี แบบมาดูคลิปเกมผีพี่เคียวแล้วไม่กลัวเกมผีอ่ะแต่ถามว่ามันตลกสำหรับทุกคนหรือเปล่าก็อาจจะไม่ แต่อย่างน้อยมันมีคนตลกในสิ่งที่เราทำมีคนชอบในสิ่งที่เราทำผมมีความสุขแล้วครับ ผมชอบอ่าน feedback มากฉะนั้นคอมเมนต์กันมาเยอะๆ แล้วก็อีกหนึ่งยูทูบเบอร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลยนะครับ ก็คือ คิวเทโอป้านะครับ เรารู้สึกว่าเขาสนุกกับชีวิตดีและเขาเต็มที่กับงานมาก เราอยากมีไฟให้ได้แบบนั้นเหมือนเมื่อก่อนมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่มี feel อะไรแบบนั้น <laughs> พี่เคียวเคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ เคยครับผมประเทศแรกที่เคยไปก็คือมาเลเซีย เวียดนาม ลาวก็เคยไป แล้วก็ไปญี่ปุ่น ไปสิงคโปร์ ไปเกาหลี อยากให้พี่เคียวแต่งเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่ใช่ Q&A เลย <laughs> มันไม่ใช่คำถาม แต่ก็เคยแต่งแล้วครับ พี่เคียวรู้จักกับพี่ลินตอนไหน อืม นานแล้วนะ น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้ว คือตอนนั้นอ่ะ เรารู้จักลินเดเละจังทำคลิป The Sim เหมือน Facebook มันก็มีเพื่อนร่วมกันเยอะ มันก็เลยเด้งว่าเนี่ย เอ้ย คนนี้ลินเดเละเฟซนี้นะ เราก็เลย add ไป เพราะว่าเป็นแบบพี่ในวงการ และทีนี้มันก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน มีงาน Dragon Nest ที่เขาจ้างมา และเหมือนเขาจ้างพี่ลินด้วย ก็เลยทักไปชวนพี่ลินทำคลิปด้วยกัน ก็เข้าไปดูได้ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังมีคลิปนี้อยู่ มาดูคำถามจากเพื่อนๆใน Facebook กันบ้างนะครับ พี่แก้มสวยที่สุดบนดาวอะไร ก็ต้องดาวโลกสิครับ เพราะว่าพี่แก้มเกิดบนโลกและอยู่บนโลก ถ้าชวนไปกินข้าวจะไปด้วยกันไหมครับ ผมเหงาก็ต้องเวลาว่างนะ ถ้าเกิดเราว่างเราก็จะไปด้วยกัน ถ้าพี่เคียวสามารถไปที่ไหนก็ได้ ที่พี่เคียวอยากจะไปที่ไหนเพราะอะไรคะ อยากเข้าไปอยู่ในโลกของภาพยนตร์ ไปเรียนที่ฮอกวอตส์อ่ะ เออ ดีไหมได้ปะไปที่ไหนก็ได้ไง อยากไปเรียนที่ฮอกวอตส์อยากเป็นพ่อมดอย่างเงี้ย ขอยืมตังค์ครับ พี่ถามผมหรือยังว่าผมมีตังค์จะแดกหรือเปล่า <laughs> ผมยังไม่มีตังค์จะแดกเลยแล้วมันยืมผมพี่เคียวจำคลิปที่พี่เคียวแรปได้ไหมครับ ถ้าแรปได้แบบตอนนั้นแรปให้ดูหนะครับ ผมติดตามมานานแล้วขอชมหน่อยคิดถึง โจโจ ผมชื่อเคียวชื่อเคียว มีดีกรีดีๆที่คิดดีทำดี ผมเป็นคนมีไฟ ผมเป็นคนเจียวใหญ่ ไม่ชอบให้ใครมาจับเจียวผม อนาคตข้างหน้าพี่เคียวคิดจะจัดฟันไหมครับ ปัจจุบันก็จัดฟันอยู่นะครับผมนี่ เห็นไหม พี่เคียวจัดฟันแบบ Invisalign นะครับ หรือแบบใสนั่นแหละ จัดมาได้เกือบ สอง ปีแล้วนะ พี่ชอบตัวละครไหนใน thirteen Reasons Why มากที่สุด Justin Foley ครับผม ชอบตัวละครนี้มาก รักเลย ชอบทำอะไรมากสุดในชีวิตประจำวัน กินครับ การกินมันคือความสุขอะและแบบ อยากหยุดกินเหมือนกันนะ อยากผอม แต่มันก็กินอยู่ทุกวัน คือแม่งกินแล้วมันมันหายเครียดอะ ทำไงวะ คบรุ่นน้องรุ่นเดียวกัน คบรุ่นพี่ต่างกันยังไงคะ และพี่ชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน จะบอกว่าไม่เคยคบรุ่นเดียวกันหรือรุ่นพี่เลย คบแต่คนอายุน้อยกว่าครับ อืม นั่นแหละครับ ถ้าเกิดปัจจุบันก็คงเลือกคนที่เท่ากันหรือมากกว่านะครับ เพราะว่าเราได้ลองคบ รุ่นน้อง มามากแล้วนะครับ ควรจะเปลี่ยนรูปแบบหน่อย ถ้าทุกวันนี้ไม่ได้ทำคลิปหรือแคสเกมอยู่ คิดว่าปัจจุบันตัวเองจะทำอาชีพอะไร ขอทานครับ หรือไม่ก็เป็นนีดอยู่บ้าน <laughs> ไอ้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้น พี่จัดการความรู้สึกแย่ๆยังไงบ้างอะ ไว้เป็นแนวทาง ตอบยาก <laughs> ตัวเองก็ยังจัดการไม่ได้เลยครับเรารู้สึกว่ายิ่งโตเรายิ่งยิ้มน้อยลง ไม่รู้จะแนะนำน้องยังไงดีเพราะตัวเรายังแนะนำตัวเองไม่ได้เลย สวัสดีครับผมชื่อเคียวนะครับ ติดตลกไอ้สัตว์คนละแนะนำตัวไหมล่ะ พี่คิดว่าคนที่มาเม้นเขาอยากถามจริงๆหรือแค่อยากออกคลิปครับก็มันก็ทั้งคู่ปะ คือแบบเวลากูไปถามใครอะไรเงี้ย กูก็อยากออกคลิปเขาปะใช่ไหมเออเราอยากเป็นส่วนหนึ่งกับคนที่เป็นไอดอลเราอยู่แล้วถูกไหมหรือว่าไม่ใช่ไอดอลพี่เคียวไม่ใช่ไอดอลน้องหรออืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ชอบหนู <laughs> เออพี่ชอบหนูไหมคะพี่ชอบหนูนะครับพี่รักน้องๆ อะไรของกูเนี่ยเชี่ยเพลงที่พี่ชอบฟังตอนนี้มากๆแค่เราไม่ได้รักกันของ Indigo
แค่เราไม่ได้รักกัน
อาหารและเครื่องดื่มที่ชอบคืออะไรครับ ทุกอย่าง พี่เคียวมีความคิดยังไงกับอนาคตข้างหน้าของตัวเองคะ ไม่มี ไม่ได้หมายถึงไม่มีความคิดนะไม่มีอนาคต พี่จะมีลูกตอนไหนครับเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยมีลูกสถานที่ที่ไปเที่ยวแล้วชอบที่สุด คิดว่าแบบเรามีความทรงจำกับคนที่เราไปด้วยมากกว่าเรามีความสุขที่ได้ไปกับเขาชอบทุกที่ที่ได้ไปพี่เคียวมีคนคุยหรือแฟนยังคะติดตามพี่อยู่นะ โอ้ยังไม่มีเลยครับคนคุยกับแฟนคุยแต่กับตัวเองนะครับคุยคนเดียวจะเป็นบ้าแล้ว <laughs> รีวิวชีวิตช่วงนี้หน่อยครับพี่ คำถามไหนที่ไม่ได้เลือกมาตอบขอโทษด้วยนะครับผมแต่พี่เคียวอ่านทุกคำถามเลยใครอยากบอกอะไรความรู้สึกบอกมาได้ขอบคุณทุกคนที่ถามกันเข้ามานะครับหวังว่าจะมีความสุขกับคำตอบนะครับคลิปอาจจะไม่ได้ตลกนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนตลกนะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปขอให้ทำดีต่อกันไว้เยอะนะครับผมโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย